จะทำให้อาหารอร่อยขึ้น
ก็คือไม่อันตรายต่อสุขภาพ
มันอันตรายต่อสุขภาพไขน้ำมันต่างๆนี่หยดลงมาข้างล่างเรียบร้อยแล้ว
หยดไปหมดทุกอย่าง
นะ กินแล้วไม่อ้วนว่างั้นเถอะกินแล้วอร่อยอย่างเดียวมีข้าวเหนียวด้วยใช่ไหมครับ
ก็
อร่อยจริงๆนี่ หมูปิ้งก็อร่อยอาหารไทยๆเรา อยู่คู่กรุงศรีอยุธยาเรามา ลูกค้าจะเป็นใครครับนักเรียนนะ
ก็ทั่วไปนักเรียนมั่งคนไปทำงาน
อ๋อ คนไปทำงานรอบ
แวะซื้อไปกินตอนทำงานมั่ง
อ๋อกาดึกว่างั้น
จ้ะ
ครับผม อันนี้เขาเรียกหมูหมูย่างอะไรครับ
หมูย่างธรรมดา
หมูย่าง
หมูย่างข้าวเหนียว
อ๋อหมูย่างข้าวเหนียวนะ
หมูย่างกะทิ
บางคนก็บอกหมูย่าง
นมสดอะไรเงี้ยเหรออ๋อไม่นมสดพี่หมูย่างกะทิ
นมสดอ่าของเราไม่ใช่ไหม หมูย่างกะทิไม่อ้วน
กะทิสด ไม่ว่าใส่นิดเดียว
นะใส่นิดเดียวใส่พอให้หอม
ให้นิ่มให้หมูนิ่ม
ให้นิ่มอ๋อ คุณแม่ผมขายนะตอนเล็กๆอ่ะ
อ๋อ พอดีนี้ได้สูตรมาเราก็เลยลองขายขายดี
ครับ คนทานก็แบบชอบ นะ ดูแล้วน่าทานมากเลยสีสันเริ่มขายกี่โมงครับ
สามโมงจ้ะ
สามโมงเย็นนะ
เลิกสองทุ่ม
อ่า ถ้าถ้าคนมาทานเนี่ยเรียกว่าเรียกว่าร้านอะไรดีร้านหมูปิ้งอะไรดี
อ๋อร้านเจนุชค่ะ
ร้านเจนุชนะ ร้านเจนุชข้างๆวัดเกตุมนะใกล้ๆกับร้านปลาหมึกของพี่สุชาติ
ค่ะ ค่ะ
แม่งมา ดูสะอาดสะอ้าน
หมักเองอะพี่
นะครับ
ใส่เราไม่ใส่สีเป็นน้ำ
ข้างล่างเป็นอะไรฮะ อ๋อ
น้ำ
ดักดักน้ำมันน้ำมันไว้
ก็คือไม่ให้ร้อนมากแล้วก็ไม่ให้เป็นควัน
ไม่ร้อนมากแล้วเป็นควัน
ไม่ทำให้หมูเป็นแบบเหม็นไหม้อะ
อ๋อนี่เป็นเทคนิคไม่เหม็นไหม้ด้วยอ๋อนะ
จ้ะ จ้ะคือมันจะไม่มีกลิ่นไหม้อย่างเงี้ย
ครับผม
ถ้ามันเป็นควันแล้วมันไปรบกวนชาวบ้านเขา
ใช่ไหม วันหนึ่งขายกี่โลครับ
ก็วันละเจ็ดโลครึ่ง
วันละเจ็ดโลครึ่งนะ
แล้วแต่เลิกไวเลิกช้า ไม่มีของ
อืม
ติด ติดตั้งแต่นั้นนะเพิ่งจะหมดเนี่ย
เอามาจากบ้านลุงพันธุ์ลุงเขยเหรอ
หมูปิ้งหมูปิ้งอะไรนะ
หมูปิ้งนมสดไอ้หมูปิ้งกะทิสด
หมูปิ้งกะทิสด เดี๋ยวลองชิมดูนะครับว่าอร่อยแค่ไหน อืม
พรีเซนเตอร์เอง
นุ่มนะพี่นะ
ฮะ
นุ่มดีนะ
ก็ทำเช้าขายบ่าย
นุ่มมันนุ่มนุ่ม
ทำแบบสดๆเลย
อืม เขารู้สึกว่า ไขมันจะน้อยไปหน่อย
นะ
ไม่มีไขมัน คนที่กลัวอ้วนไม่ต้องกลัวนะครับเจ้านี้ไขมันน้อยเพราะว่ามันหยดลงไปข้างล่างนะ
เนื้อสัตว์
นี่แหละบรรยากาศแบบไทยๆบ้านเราทานอาหารกัน ง่ายๆนะครับแต่ว่าสดสะอาด แล้วก็เราช่วยกันนะครับยิ้มแย้มแจ่มใสมาทาน หมูปิ้ง กะทิสด กะทิไม่สดพี่เขาไม่เอามานะ
หลักอนามัย
ไอ้แดงการันตี
อร่อยหรือไม่อร่อย สังเกตดูได้ลูกน้องยืนรอเนี่ยครับ แบ่งกันยังไงอ่ะ
ไม่ถึงมั้ง
ลูกน้องลูกน้องหลวงพี่แปะ
ไม่ไม่ถึงมั้ง
ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็น
ให้ให้ไม่ได้
ตอนคน
เดี๋ยวหาว่าดูถูกหมู อ๋อเหรอ
พอซื้อให้ทุกวัน
เมื่อก่อนพี่ ปลาหมึกนี่ออกมาตัวละไม้จะให้ เดี๋ยวนี้ปลาหมึกไม่กินแล้วครับไปกินหมู
อืม
ไม่มองแล้ว
ไม่มองปลาหมึกก็เหรอลูกอ่ะ
ไม่มองแล้ว
งับลงมือเปล่าวะ ชัดๆนะครับ นี่เลย หมูปิ้งกะทิสดข้างวัดเกตุมอร่อยโคตรๆ
อะไรเลย
กดไลค์เลย สุดยอด หอยสองครับโอ้ย ใกล้เทศกาลครับ ผ่านมาวัดเกตุมเนี่ยอยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆวัดเนี่ยครับ คนผ่านไปผ่านมา สองเจ้านี้ดังเลย เพราะว่า มาทานปลาหมึก มาทานหมูปิ้ง นะครับ เพื่อสุขภาพ ร้านเจนุชครับหมูปิ้งกะทิสดร้านเจนุชครับผม นี่เห็นกันใกล้ๆเลย ผมกลับไปแล้วตัวหนึ่ง อร่อยจริงๆ กดไลค์
จะเรียกมาแล้วเรียกตอนแรกจะเรียกหลอดว่า
เรียกแล้ว
เดี๋ยวหลอด แต่ว่ามันลึกไม่ได้อยากได้สแลก
อืม กลัวไม่อิ่มนะครับนี่เลยครับ
สแลก สแลกจะเกิด
ข้าวเหนียวนุ่มๆขาวขาวนุ่มๆอร่อยๆ
ในตลาดแกงก็ใหญ่ เลยเดี๋ยว
ถ้าเป็นถ้าแรกเล็กๆมันจะไม่มี
คู่กัน อิ่มเลยครับมื้อเย็น อิ่มมื้อเย็นกับ หมูปิ้งกะทิสด พร้อมข้าวเหนียว สาระดีๆกับบิ๊กแอ๊ด นำท่าน มาสู่ อาหารแบบไทยๆบ้านๆเรานะครับเป็นกันเองนี่เลยครับ ข้าวเหนียวหมูปิ้งกะทิสด เพื่อสุขภาพ